เก้าชนิดเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเราเริ่มต้นจาก คำจำกัดความของเขาก็คือว่าเป็นพืชจริงๆแล้วมันรวมถึงสัตว์ด้วยแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นที่พืชมากกว่านะครับนะเป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษมีสรรพคุณเป็นยา ถูกนำมาใช้เพื่อบำบัดโรคป้องกันรักษาโรคเรื้อรัง ขอเน้นว่าเรื้อรังนะครับเป็นไส้ติ่งอักเสบไม่พึงใช้สมุนไพรนะครับควรไปหาหมอเพื่อผ่าตัด แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังนะครับมะเร็งเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมพฤกษ์อัมพาตโรคสมองเสื่อมเข่าเสื่อมทั้งหลายโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันมือสั่นอะไรประมาณนี้นะครับนะครับสมุนไพรมีส่วนในการช่วยครับ นะครับ อันนี้เราดูครับ สมุนไพรที่เรานำมานี้เนี่ย นะครับเราคัดกรองอ่านตำรานะครับทั้งตำราภาษาไทยทั้งตำราในยุโรปนะครับตำราของอายุรเวทของอินเดียแล้วก็ตำราแพทย์แผนจีนเพราะว่าสมุนไพรที่เรานำมานั้นน่ะมีหลากหลายนะครับทั้งสมุนไพรจีนสมุนไพรอินเดียสมุนไพรไทยรวมทั้งสมุนไพรในยุโรปด้วย นะครับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะออกมาเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นสิบสี่ชนิด สมุนไพรที่มี ฤทธิ์ร้อนหกชนิดนะครับฤทธิ์เย็นกลางหกชนิดนะครับรวมๆกันแล้วนี่ทำไมต้องมีหลากหลาย ก็เพราะว่าขณะที่เรามีความผิดปกติเนี่ย เช่นคนที่กำลังตับอักเสบ จะทำให้ไตอ่อนแอไปด้วย ตับอักเสบหมายถึงตับร้อน นะครับก็ต้องมีสมุนไพรเย็นเพื่อลดการอักเสบขณะเดียวกันเนี่ยไตที่มีความเย็นก็คือความหมายก็คือไตกำลังอ่อนล้าไตกำลังอ่อนแรงก็ต้องการ สารพฤกษเคมีจากสมุนไพรเนี่ยในการมาฟื้นฟูให้ไตนั้นกลับมามีพละกำลังเหมือนเดิมนึกภาพออกนะครับอ่านั้นนั้นเนี่ยเราถึงจำเป็นจะต้องมีสมุนไพรที่มีฤทธิ์ออกหลากหลายครบถ้วนนะครับ